สวัสดีครับ มาดูนกเป็ดน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำอำปึล จังหวัด Surin นะครับนี่ครับ เยอะเลยครับ นกเป็ดนะครับเป็ดแดงนะครับ อ่างเก็บน้ำอำปึลจังหวัด Surin นะครับ โอ้โหก็เยอะนะครับนี่ครับ เยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำอำปึล จังหวัด Surin นะครับ เยอะทีเดียวครับ ดูครับเยอะเลยครับเดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ๆกันครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมเยอะเลย สวยงามมากครับนี่ครับ เป็ดแดงนะครับ หรือว่านกเป็ดนะครับอ่างเก็บน้ำอำปึลจังหวัด Surin นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยเยอะมากครับ สุดยอดครับ นี่ครับเยอะจริงๆครับ อ่างเก็บน้ำอำปึล จังหวัด Surin นะครับเดี๋ยวมาดูอีกฝูงหนึ่งนะครับ อีกฝูงหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับอีกฝูงหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกฝูงหนึ่งจะอยู่มุมทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูใกล้ๆกัน นี่ครับเยอะเลยครับ นกเป็ดนะครับอ่างเก็บน้ำอำปึลจังหวัด Surin นะครับ นี่ครับ เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ เยอะมากครับแต่ฝูงทางนี้เนี่ยฝูงใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูฝูงกันทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูกันแล้วก็ไล่กันไป นะครับมาให้ดูฝูงใหญ่ๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวซูมมา ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ครับนกเป็ดนะครับ อ่างเก็บน้ำอำปึลจังหวัด Surin นะครับ เยอะมากครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ฝั่งทางด้านนี้นี่ฝูงใหญ่เลยนะครับ นี่ครับดูครับฝูงใหญ่เลย สุดยอดจริงๆครับเยอะมากครับนกเป็ดน้ำนะครับ ฝูงใหญ่มากครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ๆกัน สุดยอดจริงๆครับอ่างเก็บน้ำอำปึล ผมขับรถมาจอดแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูใกล้ๆกันนะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนี่ก็คือ บริเวณนะครับของอ่างเก็บน้ำ อำปึลจังหวัด Surin นะครับขอบคุณครับ